ขาดฮอร์โมน มีอาการเกี่ยวข้องกับเรื่องกระดูก เซ็กส์และความไม่มั่นคงในอารมณ์ รวมถึงความไม่สดชื่นและไม่มีแรง สวัสดีครับ นายแพทย์กิติชัยกาลิสุขนะครับ ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่คลินิกหมอ8นะครับ ช่วงเวลาปฏิบัติงานได้แก่ช่วง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ฮอร์โมนนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้ฮอร์โมนในการขับเคลื่อนแต่ละวัน มีความสมดุลและมีความสมบูรณ์ในร่างกายนะครับสำหรับท่านผู้หญิง ถ้าเกิดมีอาการขาดฮอร์โมนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยที่เรียกว่า menopause หรือวัยหมดประจำเดือนนะครับฮอร์โมนทั้งสองตัวของผู้หญิงที่เป็นฮอร์โมนหลักก็เรียกว่าเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็แทบจะไม่มีในร่างกายเลยในกรณีที่เราเริ่มหมดประจำเดือนไปแล้ว เมื่อเราขาดฮอร์โมน2ตัวนี้นะครับในกรณีที่เป็นโปรเจสเตอโรนทำให้การนอนหลับมีปัญหาอารมณ์แปรปรวนส่วนเอสโตรเจนนะครับจะทำให้กระดูกบางลง แล้วก็เมื่อผู้หญิงเราขาดฮอร์โมนนะครับผิวพรรณจะเริ่มไม่สวยงามเริ่มมีริ้วรอยดูเสื่อมตามวัยนะครับถ้าเกิดเราแก้ฮอร์โมนให้เขาแล้วผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่งอาการที่นอนหลับยากหรืออารมณ์แปรปรวนก็จะดียิ่งขึ้นในแต่ละวันครับ ถ้าผู้ชายเราขาดฮอร์โมนเรื่องแรกเรื่องที่สำคัญเลยนะคือเรื่องเซ็กส์ก็คือถ้าเราขาดเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกเวลาเรามีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะลดลงนะครับส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับถ้าเกิดผู้ชายเรานะถ้าอารมณ์แบบเริ่มไม่ค่อยดีอารมณ์เริ่มตัดสินใจผิดปกติเริ่มไม่สดใสร่าเริงแล้วเริ่มเครียดง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยให้สังเกตไว้ก่อนเลยครับว่าอาจจะมีการขาดฮอร์โมนเรื่องที่3นะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับถ้าผู้ชายท่านใดฮอร์โมนเพศลดต่ำลงการตัดสินใจเนี่ยจะไม่เฉียบคมไม่มั่นคงไม่แน่นอนเหมือนแต่ก่อนนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการดังที่หมอเคยกล่าวมาข้างต้นไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องเซ็กเรื่องไม่สดชื่นเรื่องกระดูกอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดท่านทั้งหลายมีอาการเหล่านี้หมอแนะนำว่าควรมาตรวจเช็คฮอร์โมนกันดูนะครับคลินิกของเรามีให้บริการตรวจเช็คนะครับแล้วมาเจอกันนะครับครับ